นี้เป็นคลิปที่ผมแปลเอง ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ กำแพงเมืองหลงเฉิง ท่านเจ้าเมือง ภาพลวงตาได้หายไปแล้ว และแนวป้องกันได้ถูกเคลียร์แล้ว ดีมาก ฉันไม่คิดว่าหลังจากที่รอดพ้นจากพระจันทร์สีเลือดที่อันตรายได้ เราก็ต้องเผชิญกับเหตุการณ์ครั้งใหญ่เช่นนี้ต่อ ถูกต้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีผู้คนจากเมืองอื่นอยู่ที่นี่ด้วย เราจะต้องไม่ทำผิดพลาดและเป็นที่วิจารณ์ของผู้อื่น ไปหยาน ประธานสมาคมปรมาจารย์วิญญาณหลงเฉิง พ่อ ลุงเจ้าเมือง พวกคุณต้องการคุยอะไรกับฉันงั้นหรอ ฉันเพิ่งไปจัดการเรื่องการตั้งรกรากของคนจากเมืองอื่นอยู่ ฮีโร่ที่พาทุกคนกลับมาในครั้งนี้ นอกจากผู้อาวุโสถังเซียวแล้วยังมีใครอีกไหม ดูเหมือนว่าจะมีเด็กรุ่นเดียวกับฉันด้วย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเป็นใคร บางทีเขาอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้ อาจารย์เสี่ยว ให้ฉันสัญญาว่าจะไม่เปิดเผยตัวตนของหลินเฟิง แน่ใจเหรอว่าไม่มีใครอีกแล้ว คนสำคัญที่ถังเสี่ยวกล่าวมาว่าไปเจรจากับวิญญาณที่ใช้ภาพลวงตานั่น จะเป็นวัยรุ่นได้ยังไง วัยรุ่นเป็นไปได้ไหมว่าจะเป็นเขา นี่คือคนที่เธอบอกหรือเปล่า เอ๊ะ รู้ได้ยังไง เจ้าเมือง ชายหนุ่มคนนี้ชื่อหลินเฟิง เขาเป็นอัจฉริยะที่มาจากสำนักงานใหญ่ ไม่นานมานี้เขาได้สังหารปรมาจารย์วิญญาณระดับสองของตระกูลเว่ยในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แม้ว่าเขายังเป็นเพียงวัยรุ่น แต่ความแข็งแกร่งของเขานั้น มีเป็นอย่างมาก อะไรนะ ระดับโลกขั้นที่สอง หลินเฟิงแข็งแกร่งขนาดนั้นเลยเหรอ เท่าที่ฉันรู้ ตระกูลเว่ยกำลังตามหาตัวเขาอยู่ ถ้ามีคนรู้ว่าเขาอยู่ที่นี่ พวกนั้นจะตามมาที่หลงเฉิงอย่างแน่นอน ไม่ใช่ว่าตอนนี้เขากำลังตกอยู่ในอันตรายอย่างนั้นหรอ เธอเพิ่งรู้จักกับหลินเฟิงไม่นาน ทำไมเธอดูกังวลเรื่องของเขาจัง ฉันจะเชิญเขาไปที่คฤหาสน์ของฉันเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาต่างๆ เขตที่อยู่อาศัยในหลงเฉิง โอเค ฉันรับเงินมาแล้ว พวกผู้รอดชีวิตพวกนั้นวาดภาพของคนที่เขาเจอ ดีมาก มาเปรียบเทียบรูปพวกนั้นกับรูปของหลินเฟิงกันดีกว่า นี่มัน นี่มันเหมือนกันทุกประการเลย นี่มันเป็นเรื่องที่ดีมาก ฉันจะรีบแจ้งให้คนของตระกูลเว่ยทราบโดยเร็ว สำนักงานใหญ่ของตระกูลเว่ยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แน่ใจเหรอว่ามันอยู่ในหลงเฉิง แน่นอนครับ ฮึ เจ้าหลินเฟิง คนขี้ขลาดนั่น หนีไปที่หลงเฉิง ฉันก็คิดอยู่ว่าทำไมมันไม่ปรากฏตัวเลยที่ไห่เฉิง ให้พวกนั้นเฝ้าดูต่อไปและมารายงานฉัน ชานเมืองหลงเฉิง วิญญาณสาวในชุดคลุมฟีนิกซ์ได้กลับไปพักผ่อนแล้ว และดูเหมือนว่าเวลานี้ฉันจะต้องฝึกฝนพวกเธอ ความสามารถของระดับนรกในการวางแผน สุดยอดการฆ่าด้วยภาพวาด ซากปรักหักพัง เจียงเว่ยเกือบจะประสบความสำเร็จความสามารถสองอย่างแล้ว วิญญาณ เจ้าแห่งสำนักแม่ชี ชิงจู ระดับนรกขั้นที่3 ความสามารถปราบปราม หากปราบปรามเกิน 70% สามารถปราบปรามได้โดยไม่คำนึงถึงระดับ เนื่องจากการปราบปรามโครงกระดูกสีดำพวกนั้น ชิงจูได้รับการเลื่อนขั้นสู่ระดับนรกขั้นที่3 และความสามารถของเธอก็ได้อัปเกรดด้วยเช่นกัน ถงถงมีอะไรหรอ เธอเรียนสิ่งนี้มาจากใคร ดูเหมือนว่าเธอจะทำไม่ค่อยเก่งนะ พี่สาวเสี่ยวส่งข่าวมา ข้อมูล หลินเฟิง ทำไมนายถึงหายตัวไปล่ะ ไปหลิงบอกว่า เธอหานายไม่เจอ แม้ว่าฉันจะได้แจ้งให้กับทุกคนเก็บเป็นความลับเรื่องของนายแล้ว แต่ก็มีคนจำนวนมากเกินไปที่ได้พบกับนาย ดังนั้น ข่าวของนายจึงยังแพร่กระจายอยู่เป็นอย่างมาก หากตระกูลเว่ยรู้ว่านายอยู่ในหลงเฉิง พวกเขาจะไล่ล่านายอย่างแน่นอน ดังนั้นนายควรหาที่ปลอดภัยซะ จริงๆ แล้วมีความเป็นไปได้เป็นอย่างมากที่ตระกูลเว่ยจะรู้ที่อยู่ของฉันแล้ว แต่ว่าถ้าไม่มีการอนุญาตของเว่ยวูจิ พวกนั้นก็อาจจะไม่เคลื่อนไหว แต่อาจจะส่งคนมาสอดแนม ความสามารถอันลึกซึ้งของวิญญาณเจียงเว่ยได้ประสบความสำเร็จแล้ว ค่าความสัมพันธ์บวก5โอ้ ความสามารถฆ่าด้วยภาพวาดวิญญาณ เมื่อวิญญาณโดน ความสามารถนี้จะตายทันที ความสามารถซากปรักหักพัง ทำลายล้างวัตถุวิญญาณทั้งหมดภายในระยะ2 เมตร 200 เมตร นี่มันดีจริงๆ ปรมาจารย์วิญญาณคนอื่นๆ คงไม่เคยคิด เคยฝันว่าจะมีความสามารถวิญญาณระดับนรกถึง2อัน ถ้าเป็นอย่างนี้ดูเหมือนว่าฉันจะต้องไปสะสางธุระกับตระกูลเว่ยสักหน่อยแล้ว ข้อมูล ถังเซียว แม้ว่าฉันจะได้แจ้งให้กับทุกคนเก็บเป็นความลับเรื่องของนายแล้ว แต่ก็มีคนจำนวนมากที่ได้พบเจอกับนาย ดังนั้น ข่าวจึงยังคงแพร่กระจายอยู่ หากตระกูลเว่ยรู้ว่านายอยู่ในหลงเฉิง พวกนั้นจะไล่ล่านายอย่างแน่นอน ดังนั้น นายควรหาที่ปลอดภัยหลบโดยเร็วที่สุด หลินเฟิง พี่สาวเซียว ไม่ต้องกังวล การ พี่สาวเซียวไม่ต้องกังวล ฉันไม่ต้องการซ่อนตัวอีกต่อไปแล้ว ฉันจะกลับไปที่หลงเฉิง นี่นายคิดจะทำอะไรกันแน่ ป้อมปราการเมืองหลงเฉิง เอ๊ะ อะไรมันจะเร็วซะขนาดนั้น วิญญาณร้ายนี่มันอะไรกัน ดูสิ คนที่ขี่ม้าประหลาดตัวนี้ ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคนจากสำนักงานใหญ่นะ พวกนายเคยได้ยินเรื่องของหลินเฟิงบ้างหรือเปล่า ทำไมฉันถึงไม่รู้จักเขา หลินเฟิง นายกำลังจะทำอะไรกันแน่ ทำไมถึงปรากฏตัวต่อสาธารณะแบบนี้ หลินเฟิงกำลังไปที่ประตูทิศตะวันตก เรารีบไปที่นั่นกันเถอะ เว่ยวูจิ นายอยากเจอฉันมากใช่ไหม ฉันจะไปหานายเอง เขาหยุดแล้ว ประตูตะวันตก หลงเฉิง เขาเป็นใครกันถึงได้หยิ่งผยองขนาดนี้ เด็กคนนี้คิดจะทำอะไรกันแน่ ฉันมองเห็นเขาได้ชัดแจ๋วเลย ฉันจะถ่ายรูปเขาเก็บเอาไว้ หลินเฟิง นายต้องการจะทำอะไรกัน คนจากตระกูลเว่ย ฉันรู้ว่าพวกนายอยู่ที่นี่ ตระกูลเว่ย เขากำลังพูดถึงอะไรกัน และฉันยังรู้อีกด้วยว่า พวกคุณมีปรมาจารย์วิญญาณระดับที่3ที่พวกคุณเชิญมากำลังมาทางนี้ ฉันเห็นพวกเขาชัดเจนเลย ที่ภูเขานั่น ฉันจะรอพวกคุณอยู่บนยอดเขา มาเริ่มสงครามกันเถอะ